ปิดตาแล้ว
ตาฮะเห็นอะไรไหมฮะ
มืดตึ๊บเลย
เราควรภูมิใจที่เรา unique มันเป็นพรที่เราทำเรื่องนี้ได้แต่เพียงผู้เดียว เวลาที่กระถางต้นไม้ แตกออกเป็นชิ้นๆ มีชิ้นไหนบ้างที่เหมือนกัน รูปทรงเดียวกัน ทุกชิ้นเป็น unique หมด การที่เราให้ค่าตัดสินว่าชิ้นนั้นใหญ่กว่า ชิ้นนี้เล็กกว่า ชิ้นนั้นคมกว่า ชิ้นนี้ทื่อกว่า นั่นเป็นมุมมองของคน เป็น perception ของคน แต่มันไม่ได้ทำให้ความโดดเด่นของแต่ละชิ้นเนี่ยด้อยลงไป
ก็เดี๋ยวเราจะเอาความรู้สึกเมื่อกี้ครับพี่ก๊อตไปทำรูปกัน
ได้สิ
เพราะงั้นอย่าปล่อยให้มันหายไป
เพราะฉะนั้นเราต้องภูมิใจว่าเราเป็น masterpiece เราโคตรเป็น masterpiece เลย แล้วเมื่อไหร่ที่เราตระหนักรู้แล้วว่าเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ฉันเป็นแค่หนึ่งเดียว ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวหมด ทุกคนเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครเลียนแบบเสียงของใครได้ ไม่มีใครเลียนแบบท่วงทำนองของ Toffy ได้ ไม่มี ไม่มีใครเลียนแบบลายเส้นในแบบที่ Toffy ทำได้ เพราะฉะนั้น Toffy เป็น unique สุดๆ พอเราเติบโตมาในสังคมที่เราผ่านระบบการศึกษาเดียวกัน ทุกอย่างเราเราทำหน้าที่คล้ายๆกัน จนเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องมีชีวิตเหมือนคนอื่น No จริงๆไม่ใช่ ต่อให้เป็นต้นไม้พันธุ์เดียวกัน ต้นมะม่วงเหมือนกัน มีต้นไหนบ้างที่ออกกิ่งเหมือนกันเป๊ะ และให้ผลเท่ากันเป๊ะ ไม่มี ทุกต้นแม่ง unique หมด นั้นเราต้องภูมิใจในความ unique ของเรา แล้วใช้มันประกาศออกไป this is I am เนี่ยทางของฉัน